ซื่อๆ มึงบ่น่าเบี่ยง เบี่ยงลงๆ เลยมึงน่ะ
ครับ ดีครับ บ่าวยงค์พาเลาะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ไป เดินทางไปต่อ ชมสวนอีก สวนอีก สวนอยู่จันทน์ อำเภอขลุง ขลุงเนี่ยเนาะ ขลุง
ขลุง
ขลุง ขอ ลอ ขอ รอ อุ งอ ขลุง ไป เมื่อกี้เฮาก็ย่างมานี่บ่แม่น เฮา
โอ้ เฮาอ้อมไปเส้นพุ้น เส้นหลัง
ตัวนี้เป็นทางเข้า
อันนี้ทาง
ทางเข้า
เข้าไร่ เราลงไปครั้งแรกนะ ทาง
ค่ะ โอ้ ทุเรียนบักดก <laughs> บักดกครับต้นนี้ โอ้ย สำหรับผู้ใดชอบทุเรียนนี่ได้กินเลย โอเคเลยครับ ต้นทุเรียนแก่แล้วต้นนี้ ว่าไว้ มื้ออื่นยังกิน มื้อนี้เฮาต้องพัก พักอยู่นี่เนาะ
พัก 1 วัน
พัก 1 วัน พักเมื่อย เมื่อยแฮง
อย่างว่าพี่
ใส่
เราว่าอยู่ทางฮั้ว
ก็เพิ่นว่าทางเข้ามา
นั่นละ อยู่หม่องฮั้ว อยู่ขอบขอบ
ต้นลองกอง โอ้ สวนเพิ่นแปลนดีแฮงเลย ยอมรับเลยครับ ทำสวนได้ดีมากๆ เลย เห็นแล้วมันก็ดี น่าอยู่ คนขยันได้จั่งอยู่ได้เนี่ย คันคนขี้คร้านแน่นี่อยู่บ่เป็นเนาะ เป็นหยังจั่งอยู่บ่เป็น <laughs> อิหยัง
หนึ่ง สอง
สาม
สี่
สี่ 4 เมตร
4 คูณ 4
4 คูณ 4 โอ้ ตัวนี้แฮงดกแฮง ป๊าด ของฝากนะมื้ออื่นนี่ <laughs> โอ้ ตัวนี้ มันสิได้หลายเด้นี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ
4 คูณ 4
โอ้ บักดกเลย หน่วยงามพร้อมไหม ปื๊ด บ่แม่นสิ 30 หน่วยพุ้นบ่ โอ้ 30 หน่วยคูณ 2 นี่ติล่ะพี่น้อง มันก็ได้คือคนเพิ่นว่า แต่ผู้
ผู้เฮ็ด เฮ็ด
แอดนี่บ่ได้หยังดอก ชื่นชมซื่อๆ ครับ ม่วน เห็นแล้วก็ม่วน กินก็บ่ปานใดดอก ม่วน มัก
คือบอกง่ายๆ ผู้เฮ็ดก่อนก็ได้ก่อน
เออ เฮ็ดก่อนก็ได้ก่อน
อันนี้นี่เราก็บอกว่า 20 ปีแล้ว
20 ปีแล้ว ทุเรียนน่ะ เบิ่งมัน
ทุกอย่างเลย 20 ปีหมดแล้วอะนี่
นี่ลองกอง
ลองกอง นี่เห็นไหมนี่
ลองกองนะนี่แต่มันบ่ทันสุกนะนี่
กำลังขึ้น
นี่หน่วยอ่อนมันครับ
นี่ก็ลองกองเห็นบ่ แต่ส่วนมากจะเป็นมังคุด
มังคุดหลาย มังคุดนี่มันได้เงินคือกันเด้อ
มังคุดนี่เยอะ
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าไปเก็บมังคุดส่งนอกนะ ส่งเมืองนอก เพิ่นว่าตาย เออ หอมบักทุเรียนว่ะ บ่แม่นมันหล่นบ่ หอมบ่
หอม
เนาะ มันหล่นบ่
มันบ่หล่นดอก บ่มีหน่วยหล่นดอก หล่นเขาเก็บหมด
ว่า โอ้ หอม หอมเป็นตากินเถอะวะ โอ้ย รถขนออกไปครับ เต็มรถออกไป ไป ตอนนี้มาที่หม่องมืดหม่องแจ้ง ถ้าเดินอยู่ในป่าเนาะ ป่ามังคุด
ป่าทุเรียน ป่ามังคุด ป่าทุเรียนเขา
โอ้ งาม ชื่นชม ชื่นชม นี่คือมังคุด โอ้ ดีเว้ย
มันก็มีต้นตายต้นบ่ตายคือกันล่ะวะ
คือกันนั่นล่ะ มันก็แล้วแต่กันล่ะ สิให้มันดีสุดต้นไหน มันก็บ่แม่นหรอกเนาะ คือกันกับคนล่ะ มันก็มีผู้ดีผู้ชั่วแม่นบ่พี่น้อง <laughs> เอฟซีว่าได โอ้ย โอ้ คันมันเป็นของแอดเบิ่งได้ตึง โอ้ยเนาะ สิบ่ขายเด้อครับ คันเป็นของผม แจกเอฟซีเลยนี่ โอ้ ออนซอน ออนซอน พู้น เอ้ย แกไม่
พี่ พี่
อีหยัง
มันหล่น
โอ้ย ทุเรียนหล่น โอ้ บักทุเรียนอีหยังแม่นหมอนอยู่บน แม่นเพิ่นตัดถิ่มซื่อๆ บ่
ตัดทิ้ง
บ่แม่นหมอนเลยนี่
ทุเรียนตัดทิ้ง
โอ้ย หมอน โอ้ มันหล่น มันหน่วยๆ เพิ่นก็เลยตัดทิ้ง ตัดทิ้งครับ แกะกินบ่ บ่หอม สวยๆ ดีนี่ ตาย ไป โอ้ ได้เยอะแล้ว ทางไหนล่ะ ไอ้เตี้ย
เออ
เห็นแล้วบ่ ต้นมะไฟ มะไฟ
ยัง ยัง
เพิ่นว่าต้นลูกใหญ่ๆ อะนะ ทางเขามา ไปดู นี่สวน นี่ก็ตายเนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาเสียดายแย่เด้ มันตายแล้ว
ตรงเพิ่นก็ปลูกเสริมให้เนาะ
ปลูกเสริมแล้วเนาะ
ปลูก ครับ ขนไป
ขนไปเต็มเลยครับ โอ้ย ออนซอนนำเขาเจ้าครับ วิถีชีวิตของเพิ่นกับของเฮามัน
คนละอย่างเลยล่ะ
คนละอย่างเลยเนาะ บ้านเฮามันบ่ได้จังซี่นะ มันวิถีชีวิตเพิ่น โอ้ อยู่ได้สำหรับคนขยันครับ แถวนี้ ขยันนั่นอยู่ได้แท้ แล้วก็มีกินมีอยาก บ่อดครับ เว้นจากคนสิ
ขี้คร้าน
ขี้คร้านเนาะ เว้าภาษาวันนี้ก็ โอ้ มังคุดดกแฮงต้น ดกมาก
ๆ นี่ทางเข้า
ขออนุญาตเพิ่นแล้วล่ะครับ เพิ่นว่าย่างลองเบิ่งโลด
นี่ มันลองกองกำลังจะสุกล่ะ
เออ มังกองซะนี่
ลองกองกำลังจะสุก
เบิ่งรถเขาเจ้าแก่ออกไปเต็มคันรถเลย โอ้ ขายได้เงินดีดี ซอด
นั่นลองกองถ่ายแล้วบ่
ต้นนี้ ไอ้ลองกองนี่ นี่ลองกองนี่ นี่ครับ นี่ลองกองบ่ดกปานใดนี่
โอ้ย
ครับ ลองชิม
บักมี่ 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 เห็นบักมี่บ่ เห็นบักมี่บ่
บ่
ปูน ลูกเบ้อเร่อเลย
สุดแล้วเด้อ โอ้ มังคุด มันออกใหม่บ่วะ มันออกเก่าวะ เบิ่ง มังคุด ภาพมันอาจสิสั่นนะครับ เพราะว่าผมย่าง เดินไปนำ จนปวดขา กว้างแฮง แต่ต้นไม้หลายอยู่เนี่ย โอ้ ดอกไม้
สมกับเนื้อที่ 20 ไร่เลย
ดกแฮงแถวนี้ มังคุด แต่คันเบิ่งแดดก็คือบ่แดด เพราะว่า แต่มันคือเอาแท้ปะ
บ่ฮู้แล้ว
เจ้าเอาบ่
ทางนี้ว่าบ่เอาแล้วมันบ่
โอ้
เขาว่าอากาศดีเลยซั่น
นี่ก็ลองกอง เฮ้ย ต้นบักไฟวะ เฮาคือบ่เห็น นี่ครับ มันบ่ดกปานใดดอก มันดก แต่ที่จริงมันดก มันสิเต็มต้น มันสิเป็นพวง เป็นตับ เป็นตับเลย มันสิสวยมากๆ
บักไฟ เออ
นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ วันนี้มาชมสวนไปเรื่อยๆ ครับ ขอบคุณครับ